หมอ
อืม
มีปัญหาอีกแล้วอ่ะ
มีปัญหาเธอเยอะจังเลยอ่ะ
มันก็หนักอกหนักใจนิดนึงรอบเนี้ย
ทำไมเธอเป็นอะไร
ก็แฟนผมอะดิหมอเขาบอกว่าผมอะอึดเสร็จช้า
เสร็จช้า
ใช่
กี่ชั่วโมง
แล้วการที่ผมทำนานนี่เขาไม่ชอบอะหมอ2 ชั่วโมงเอง
เธอ2 ชั่วโมงนี่มันมากกว่าไปวิ่งที่ฟิตเนสอีกนะ
อ่ะเหรอครับ ทำไมอะหมอ
ก็สมควรนะอ้าวเธอบางทีคนอื่นเขาก็เหนื่อยนะ2 ชั่วโมงเนี่ยเธอเป็นไรหรือเปล่าเธอกินยาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆการเสร็จหลั่งช้าเนี่ยมันเกิดได้หลายสาเหตุมากเลยนะอันที่เจอบ่อยๆแล้วอย่างแบบอายุน้อยๆอย่างพวกเธอก็อย่างเช่นพวกกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆหรือว่ากินยาบางอย่างอย่างเช่นยาซึมเศร้ายารักษาโรคความดันโลหิตสูงบางตัวเป็นเบาหวานก็ได้นะเธอ
ยาผมไม่เคยกินแต่แอลกอฮอล์ผมไม่ถึงทุกวันนะหมอก็อาทิตย์หนึ่งก็มีบางวันที่หยุดบ้าง
มาวันนี้หยุดบ้าง
ใช่ครับ
โอ้ยตายละคือเรื่องหลั่งช้าเนี่ยหลั่งเร็วก็มีปัญหาหลั่งช้าก็มีปัญหานะเพราะว่าคู่เขาอาจจะไม่ได้แมทช์กับเธอไงเขาเหนื่อยเขาก็ไม่ไหว
จริงเหรอหมอก็ผมก็นึกว่าผู้หญิงจะชอบแบบผู้ชายอึดๆทนทนนานๆซะอีกไม่ได้เป็นอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ อ้าวก็ถ้ามัน นานๆแล้วมันแบบมันโอเคมัน หมายถึงว่าบรรยากาศมันดีแต่ว่าถ้ามันแบบอึดๆแบบโอ้โหไม่เสร็จสักทีมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเธอลองไปดูยาก่อนว่าเธอมียาอะไรไหมที่อาจจะมีผลเกี่ยวข้องนี่แหละที่หมอบอกโรคก็โรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันบางทีหรือมีการบาดเจ็บไขสันหลังบางอย่างอะไรเงี้ยก็เกี่ยวข้องนะก็ต้องลองดูนะคะบางคนมีปัญหาหรืออีกอันนึงก็คือพวกเรื่องจิตใจไงอาจจะช่วยตัวเองบ่อยจนกระตุ้นยากอย่างเงี้ยมีกับแฟนเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักทีไม่รู้สึกเสียวสักทีอะไรอย่างเงี้ย
สรุปคือผมมีปัญหาใช่ไหมหมอ
ใช่ใช่
ผมมีปัญหาใช่ไหมผมไม่ได้เป็นซึมเศร้าใช่ไหม
แล้วมี
อันนี้น่าจะไบโพล่า
เออสงสัยน่าจะปัญหานี้แหละที่ทำให้เธอหลังช้าไปลองปรึกษาคุณหมอดูซิว่า
ก็นี่ไงครับผมปรึกษาคุณหมออยู่
ไม่ใช่หมอที่ให้ยา
อ๋อ
หมอที่ให้ยา
ครับ
เรื่องไบโพล่าไงอืม
อ๋อ
หมอคะจากคอนเทนต์เดียวกันค่ะ คนไข้ถามว่าไอ้หลั่งเร็วหลั่งช้าเนี่ยอยากจะมารักษากับหมอ แต่อยู่ต่างจังหวัดขอชื่อยาไปซื้อเองได้ไหมคะ
อุ้ยไม่ได้ค่ะเพราะว่าหลั่งเร็วเนี่ยอาจจะมียาแต่หลั่งช้าเนี่ยมันไม่ได้มียาอะไรที่สามารถรักษาได้เฉพาะแต่ว่ามันต้องหาสาเหตุว่าเป็นจากยาที่ใช้อยู่ไหมโรคประจำตัวบางอย่างมันมีผลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นจากจิตใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องหาสาเหตุก่อนไม่สามารถที่จะเอาชื่อยาหรือไปซื้ออะไรได้เลยถ้ายังไม่รู้สาเหตุเพราะฉะนั้นก็สามารถปรึกษาทางออนไลน์แล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นสาเหตุที่มียาที่สามารถที่จะช่วยได้นะคะแล้วไม่ได้มีข้อห้ามอะไรก็สามารถที่จะส่งไปให้ได้ค่ะ
แป๊บนึงครับหมอ
ทำไม
ใครอะ
เฮ้ย
เราคุยกันสองคนไม่ใช่เหรอ อันเนี้ยใครอะ
ตายละสงสัยเธอจะเป็นไอ้นี่ด้วยอะถึงหลังช้า
อะไรครับ
อัลไซเมอร์ นี่เมียเธอไงเล่า
จำ
เอาเมื่อกี้ผมพูดอะไรอะครับ